ป๊าดโธ่
อร่อยว่ามันหน่วยน้อยเลยบ่ได้
กำลังสิไปบ้านตุ้ยตุ้ยพี่น้องทางพี่กำลังพากันจิ้มหอย
บ่ได้ซื้อเอาลาย ซื้อเอาเช้า
พุ่นนะ
สบายดีพี่น้อง มันกระตู้อยู่ได้หัวมันนะ
ตุ้ย
หอยขมเห็นแต่บ่น้ำเพิ่นไป
หัวเนาะหัวใหญ่ๆเห็นไหมนะ
คั่ว อ
หัวลืงมาขายเนี่ยกูเฮ้ย
ม
ไปเบ้าหน้าลงมาขาย
กระตาเท่าไรก็
อันนั้นน่ะบ่โลโลละสิบพัน
ละเท้านี่นะเฮ้ย
โอ้หน่วยยังเอามาขาย
มึงไม่งาม
เจ๊เนากำลังไป
ลงมา
เลือกเทาเพิ่นไปเอาเทามาลาบจ้ะ
สบายดีพี่น้อง มามามากินลาบเท้าน้ำกันมื้อนี้
ป๊าดโธ่พอกันกินเยอะ
โอ้ตัวสิกินเบิดบ่เฮ้ยเบิ่งในเส้นเท้านี่แหละ
โตก็กินน้อยหนึงโตก็ยาขยันมันบ่อิ่ม
เราบ่ได้กินจ้ะ
เออแม่นแล้วคันโตบ่กินนะ
เพิ่นบ่กินดอกอาหารทะเลนะ
เออบ่เปลือง
อือๆ
ป๊าพู้นเนาะเด้อเส้นงามอีหลีว่าแม่นเส้นไหม
เบิ่งในสิ
เสียสัตว์เกิด
เท่าใหม่
เทาไหมบ่
พ่อแม่เด้เลี้ยงใส่
เรียกใส่เทานี่
เทา ใส่เทากับแกงหน่อไม้แท้ๆ
ข้อยว่าเบื่อนั่นแหล้วแต่น้อยจนใหญ่นั่นแหล้วจั่งว่า
โอ้ยโตก็เฮิงๆโตก็จังกินเทื่อนึงโตก็จะกินดู
บ่
ก็บ่ได้เบื่อได้เนาะอย่าเติบแนวพ่อแม่ป้อนมาเนาะ
โอ้ย เออ มาสิเบื่อเลยคันกินดูก็บ่อยากแล้วเฮิงๆจังกิน
อืม
อือบ่ได้คิดอยาก
เราก็บ่ได้กินคุมื้อดอก
กินใจลอยแล้วมากินเท้า
เอ้า ไปสวรรค์เมื่อวานนี้เนาะเฮ้ยซื้อปลามื้อละเท่านะเฮ้ยโอ้ยที่มึงไปปล่อยลง
อืม เทามีเนาะ โอ้ บ่ได้อั่น
พี่มึงไปปล่อยลงตลาดห้วย
ซื้อบ่
ซื้อปลาแล้วก็ซื้อหอยพร้อมเรียบร้อย
อู้หนาวๆแบบนี้คันสิไปลงก็บ่ไหวดอก
โอ้ยขนาดที่แต่ที่แต่ก่อนผู้จุข่อยไปงมหอยกับอันนี้บุ้มมันยังหนาวอยากตาย
อื้อหือน้ำเย็นแท้เด้อ
อันนี้เย็นเด้อเด้อน้ำนี่จะอิหยัง
นี่เฮ้ยกุ้งนี่
เจ้าว่า ไส
นี่
เอามาสิไปปล่อย
ปล่อยลงหั่นน่ะไว้อ่างพ่อใหญ่
เอาเด้
แหม
เฮ้ยสิบ่ฮอดเท้าพู้นแหล้ว
จังว่าอีรอน่ะมันบ่หนาวฮะเฮาบ่หนาวเด้อเฮาอ้วนมันว่า
ทีแรกนะเพิ่นว่าอันเพิ่นใส่ชุด
อัน
นี่
ทุกข่อยน่ะหนาวมันมันน่ะบ่ได้หนาวเด้อ
ปล่อยลงอ่างบัวนิว ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่เอื้อสิลงไป
โอ้ยอีนายอ้วนอันนี้ให้มันลงมึงแน่
บ้านตุ้ยตุ้ยก่อนอะนิว
อีนายอ้วนอันนี้หนาวเป็นบ่
ทำอะไร
ไปอยู่เฮือนเจ
สบายดีปะลุงยัง
ปะเจผู้ผู้เจ้าเฮือนนี่เป็นหยังคือบ่ได้ไปอยู่
โอ้ย ไปลงบ้านตุ้ยตุ้ยกัน
หนาวเว้ยเพิ่นบ่ได้หนาว
เส้นทางไปบ้านตุ้ยตุ้ยนะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีแล้วกันนะพี่น้องเนาะกับมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะลมแห้งพี่น้องเอื้อก็เลยใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งผ้าปิดปากนะพี่น้องเพราะว่าอ่ามันแสบดังก็เลยใส่ผ้าปิดปากเนาะพี่น้องเนาะทางไปบ้านตุ้ยตุ้ยอู้น ไปผู้เดียวพี่น้องเพราะว่าเจ๊เจี๊ยบกับอ่าเจซีไปก่อนแล้ว ก็เลยไปผู้เดียว เดี๋ยวไปติดตามส้มอยู่ที่บ้านตุ้ยตุ้ยนะพี่น้องมื้อนี้ว่าเราจะทำอะไรกันได้ทุ่งนาที่มีแต่วัวงัวหลายขนาดพี่น้องป๊าดโถ่โอ้งัวเขาเจ้าปล่อย พู้แซวๆอยู่เต็มทุ่งเลยอะป๊าดโถ่รถก็มาตุ้ยๆแล้ว
วันนี้เรามีนัด ว่านั่นนี่
สองผัวเมียเพิ่นกำลังชุบๆๆกันเออ
วันนี้เรา มีนัดบอก มีนัด มีนัดมี
มีนัด
วันนี้เรามี
ทำอะไรกันสองผัวเมีย
เที่ยงกัน
โอ้
สวัสดีครับ
แสงอันตะเว็นจ้าจักหน่อย
ไอ้เขียนน่ะก็บ่ได้แล้วจักเทื่อดอก
นี่บาวลีโอ
กินหัว
แป๊บหนึ่ง
เพิ่นเป็นผู้ลงบ่
กินหัวกันตั้งแต่มาพุ่นพี่น้อง
เอ้ย
เมื่อยนำมาช่วยไหมมาช่วยสิ
อะไรอะ หมึก
หมึกกับกุ้งเราจะย่างอย่างเดียวนะ เราไม่ทำอย่างอื่นนะ
ย่างอย่างเดียวเลย
เธอก็ขึ้นมาทำน้ำจิ้ม
ซีฟูด
แจ๊สแกสเตอร์แข้งอันนี้มาแล้ว
จ้ะๆๆเขาเอื้อยชื่อเพิ่น
Yes. อีเธอเท่าเนี่ยอีเธอเท่ามันจะรอแดกอย่างเดียวเหรอ มันคิดว่ามันสวยเลยมันจะนั่งกินสวยๆบอก
นางนอนเบิ่งนางงามอยู่
อืมหามันเลย
นางกำลังลุ้นว่าลาวสิได้เข้าบ่
ถ้านั่นน่ะบ่ต้องให้มันถ่ายคลิปเลย
เจ้าเจ้าฮอตไม่เศร้าในวันนะ
เออข้อยลงมื้อเช้านี้แล้ว ไปพี่น้องขึ้นไปทำน้ำจิ้มซีฟูดก่อนพี่น้องป๊าดโถ่บาริโอ
ใช่ไหม บอกมาแฟนแล้ว
จะเขามีปอดไหลฉีดเอารถ
ยังบ่ฮอดใจอยู่ โอ้โอ้โอ้ละเนาะคอยเมื่อยน้ำเจ้าเลยโอ้ย
เดี๋ยวเขามาถือใจเว้ยเนาะ
อื้อ
เฮ็ดหยังกันนะนี่ครับเขาอันนี้นะ
คนละเมื่อยนะ
ไปขึ้นไปน้ำจิ้มกันพี่น้องมื้อนี้งามได้มื้อนี้นะ
จ้า
คอยรถแพ้เครื่องงามเจ้าละมือนี่
นางงามได้มื้อนี้เด้อสี
พักเด้ อ
ใส่ชุดสีแดงเพราะว่าเมื่อวานเพิ่นอยากใส่สี
นะคะ ผักหอมกับจะผักหอมนะคะ
มี
แดงเพิ่นว่า
มีนะ
กะลุมกะลำแล้วก็อันนี้ มีอะไรวะ
มีนะสาวสองสามคนก็จะแม่นเมื่อยเนาะ
อืม
อันนี้ไว้ให้เบาเอื้อไปทำน้ำจิ้มนะ
นะสาวนะสาวสองสามคนก็โอ้ยความงาม
เอาไม่ล้างเหรอเธอ
เอาให้อร่อยนะ
จะเป็นโพดโพ
ล้างก่อนก็ได้นี่พริก
อันไหนพริกเหรอ
ล้างน้ำแหน่
ไปหา อุ้ย
ย่างเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ปาดเออๆๆ
ฉันนี่ค่อยมาทำงามดอกค่อยเสียมาให้หูเอามาหูมาให้เบิ่งว่าข่อยอยากงามตามเขา
ป๊าดอยากงามส่ำเขาพู้เอ้ยสิ
สิมีเงินไปศัลยกรรมสวยๆที่เขาบอ
โพ้ อยากงามส่ำเขาพู้
อันนี้ยังบ่งามเด้อ
อืม
คันนี้หูขนาดงามงาม
เออ
นางอันท่าอีหยังนางก็ต้องให้
มันตรงปกอยู่บ่ล่ะ
นางต้องท่าให้มันงามคือในหน้าปกของอัน
เออ
นั่นเขาเดโปสเตอร์เขาน่ะ
เช็ดๆๆๆซานน้อย
เอาเงินไปใส่นอกศัลยกรรมงามๆเนาะ
ซานน้อยนางก็ค้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยคือสิแข็งแรงอยู่ดอกวะ
ขอนับว่าตัวใดเนาะจักสิได้เนาะ
มันงาม มีเฮ็ดมีกลิ่นแล้วนี่นะฉันจังว่าเป็นถุงมันมันสิแตกมันเลยมันไม่ได้อยากมาเห็นก่อนเลยว่าถือว่าว่าออกสื่อ
นางกำลังเบิ่งนางงามอยู่
คิดว่ามันงามตายบ่
นางกำลังอินกับนางงามอยู่ช่วงนี้ ไปพี่น้องเดี๋ยวล้างอันนี้ก่อนเดี๋ยวเบื่อสิตำ
บัดโม โมเฮ็ดแล้วเลยนั่งผ้าผ้าเลยตั้งตั้งจักเลยฉันก็ปากแปะว่าเป็นจังซี่
เดี๋ยวนี้ร้ายนะ เดี๋ยวนี้ร้ายนะเธออะ ของแกกระเทียม
มันเป็นเยือกเยือกยักยัก
ภาษาเยือกๆของบาวลิโอ คือภาษาอะไรเยือกๆ
อืม
ยกยวกเหรอ
มันมันนิ่มๆอะนะมัน มันนิ่มๆแล้วมันมันคือไข่คือไข่เขียดตะปาดไข่นั่นน่ะเนาะ
นิ่มๆอีหยัง
ก็แซ่บล่ะ
อืม
เดี๋ยวจะว่าสิลาบสู่กิน
เยอะเด้อ
ลาบหมักจอกสู่
ข้อยบ่กินเด้อ
บาวลิโอกิน
ข้อยบ่เกอเด้อ
กินอยู่บ่เฒ่า
ปิ้งเขียดคันขาดสู่กิน
อืมเขียดกันขาดเพราะว่าข้อยแล่นข้อยช็อก
กินบ่เฒ่า กินอยู่
ข้อยเห็นโตมันข้อยก็ยังเละช็อกเลยเขียดขาดเว้าอีหลี
มีหยังแหน่ที่เจ้าย้าน
ขี้คันคากข้อยย้านสุด
กับ
เนาะมีแต่อย่างเดียวหั้นแหละ
มีแต่อย่างเดียว
บัดเมียคือบ่ย่าน
อือ
เว้าเสียงยองๆนะ
อิหยัง มันบ่แม่นแนวย้าน
นี่จะป้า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 ชาวตัวนี้นะป้า
เอ้าเขาบ่ย้านเมียบ่
อ่า
บ่ย้านนะ
อืมบ่ย้านเมีย
อืมเราย้านเป็นบางเรื่องนั่นแหละ
ป้าชาวตัวนี้ใส่ตัวนี้ป้า
เรื่องนี้ เออบ่ได้ยิน
ย้านเขาบ่ให้เงินใช้
ห่วงแต่แนวเดียวกูบ่มีเงินมันก็บ่มาฮบหาหัวปอดกูดอกแม่นบ่
นี่ก็เคยเจ้าอันนั้นน่ะ นอนอยู่ไม่ทำอะไร
เว้าหยอกกันนั่นแหล้ว
เว้าหยอกโอ๊ย
แล้ว
ก็ก็ญ้อนความรักอะเนาะเขาจั่งมาหานั่น
เออ
หอบเสื้อผงเสื้อผ้าดั้นด้นมาหา
เว้าหยอกเว้าหยังก็ได้วะ
ใส่มันก็จังซี่แหละ
เนาะ
มันได้แล้วมันก็ลืมบ่
แต่เฮามันก็หนีบ่มีเงินให้มันใส่มันก็หนีขาเบิ่งโลดอ้าวแล้วมันก็หัวแหกแขก
เปียกเปียก
ว่าท่านมันเนี่ยมันก็หัวแหกแขก
เอ้าสิให้ข้อยให้บ่
โอ้
บ่ดอกข้อยบ่แม่น
โอ๊ย
เดี๋ยวโอ้โฮเดี๋ยวๆๆราชา
สิหน้าเงินขนาดนั้น
มาไทยกับ
จัดเลย
โอ้ยน้องสาว
อ้าถูไทยได้นะแม่ฉันจะได้
เฮ็ดเอาหนักเลย
เออ
เงินสองพัน
ไทยเขาท็อป10นะ
ครับสามคนบอกไปเท้า
เหรอ พนันกันเลยใช่ไหมเนี่ย
FC แล้วกัน
ปรากวัยกับไทยแลนด์
มันกำลังเชียร์นางงามอยู่
ตกลงมันสดหรือว่าอหย่างอะ
จัก
ไอ้นี่ก็ไล่ประกาศนี่
ไทยตอนโสดอยู่ ไทยได้ข่าวอยู่
ไทยจับมือกันอยู่
อ้า ว
เอาเอาคือไปได้ดิ
ได้แล้ววันนี้
ได้สองพัน
พนันกับผู้ใดเจี๊ยบเจี๊ยบบ่
ไทยแลนด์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 ไทย
ไม่ FC ว่าจัก
เอาจับมือกันอยู่
พักบัวได้นะก็ใช่เหรอ
ไทยนี่
โอ้ยอ้าวเอาเป็นเอาอืมแล้วเป็นแล้วแล้วนักเติบอยู่เลยเนี่ย
อยากเห็นสุด อยากเห็นสุดไทย อยากเห็นสุดอีนั้นของไทยอะนะ
สุดอีหยัง
สุดลาตรีของไทยนะ
เอาจากกระเบื้องเลย
เออเห็นแต่ตอนเขาเ
นี่จ้ะ
เอาเอา
ขาสิ
พัก
ไทยแลนด์หวะ
ไฟอันนี้
นี่กระกวยไทยได้สอง
ก็แล้วก็
ไทยได้อันดับสอง
ไทยได้ที่สอง
อาบน้ำล้างอีบอก
ก็เลิศนะ
ก็ได้ก็ดีดีนะ
เนาะ
เออ
เขาเขาเขาบ่ได้สองพันเลยนะ
ได้รองอันดับหนึ่งก็เลิศนะ
ปาดโถ
ไทยได้รอง
ไทยได้อันดับสองพี่น้องไม่ธรรมดานะ
โอ้ยเนาะเสียดายพันหนึ่งบ่ได้วะคะ
คนละครึ่ง
ได้อันดับสองอยู่เนาะน่าจะได้นะ
คนละครึ่งเลยนึกว่าผู้ใดมานึกว่า
เอาวะ
ผู้บ่าวทั้งที่ได้มาพอละ
เดี๋ยวบอกหน้าที่ให้เบ้าเอื้อตำแจ่วให้นะคะ แล้วเราก็จะย่างย่างย่างแผนกย่างนี่ก็คือจะเป็นคุณพี่ก่ำนะคะ
ตำน้ำพริก
คุณพี่ก่ำจะย่างแล้วเราก็จะไปนั่งกินเลยค่ะ
ทั้งกินทั้งย่างแล้วบ่
ย่างให้เสร็จแล้วก็รอกินเสร็จสับด้วยกันนะคะ
มาเดี๋ยวจะทำน้ำจิ้ม
จ้าจ้า
ซีฟู้ดนี่ต้องไว้ใจ
กุญแจอยู่กับเตาบนเตาเด้อ
แซ่บ
จ้า
ซีฟู้ดต้องไว้ใจบ่าวเอื้อ
เอาแบบ พริก
เอาเพชรๆเลยเถอะ
กระหน่ำเลยนะ
น้องไม้จ้าขอครกมาตำพริกหน่อย
นี่ไงโค้กโค้ก
โคกอยู่นี่
อ๋อ
อยู่นี่
ขอสากค่ะ
โอ้ย เจ้าเอาแต่สากันมา
พี่สาว
อ๋อยไม่ได้สักอย่าง
เลิศนะได้ลองหนึ่งเนาะ
กูไม่ขอแล้วกูไม่ขอแล้วกูหาเอาเอง
ไปพี่น้องเดี๋ยวอัน
ว้ายหลุดจะตาย
อันนี้พริกสะก่อนสิมาทำน้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บๆนะพี่น้องเนาะบาริโอกินดูไอ้
โอ้ยบ่ว่าแต่คอย
แล้วไห้เบิ่ง
เอ่อ อะไรวะ
แล้วไห้เบิ่ง
สาวไม้ก็สิติดใจน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยกบาดนี่แหละ
โอ้ เออจักมืออะกินบ่เท้าสิต้องไปเอาเท้า
เท่าบ่
อืม
เป็นแทบกจิ
อืม ข้อยบ่กินเท่า
เอื้อเจ้าบุกินละเจ้าเสียมาให้ยังเอื้อ
เว้าอีหลี
เอ้าก็มาให้เจ้ากินแล้ววะเนาะ เจ้าบ่กินบ่
เออเจ้ากินคอยกับกิน
อ
เฮ้ย
ื อ
เอื้อ หวานเกิน
อ๋อบ่หวานเท่าคู่เจ้าดอก
กูข่อยบ่ได้ว่า
นะก็หวานอยู่เดะล่ะ เนาะ
บ่ว่ากูข่อย
โอ้ยก้อยแล้วก็ยู่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวปรุงรสสักหน่อยก่อน
เอื้อ
หือ
อะไรแก้วเนี่ยบอก
มันคือ พริกกระดอดเฮ้ย
อยากย่างอันนั้นเลยอยากย่าง
เออ
บ่ตด
แซ่บ
ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป
เอาลวกกับย่างก็มาตั้ง
บ่ตดแสบบ่เฮ้ย
ย้านบ่ เจ้าเจ้าเจ้าสองคนน่ะบ่ต้องกิน
มามา
บ่ได้
อย่ามันแสบเนาะ
เธอ เธอน่ะอด
เออ
กินแล้วก็เข้าห้องน้ำกินแล้วก็เข้าห้องน้ำ
มันบ่เกี่ยว
เจ๊
มื้อนี้บ่ต้องกินได้อเบียร์
อันนี้อันนี้เจ้าก็โอ๊ตเจ้าก็ได้
บ่ต้องกินเบียร์มื้อนี้นะเธอนะ
ไม่ได้ วันนี้เรา
น้ำมูกย่อยอยู่
วันนี้เราต้องเมา
เนาะเจ๊
อืม
เจ๊
วันนี้เราขอเมา
พวกเธอน่ะสองคนน่ะบ่ต้องกินมันเผ็ด
เม่นอีบ่
มอบหน้าที่ให้เอ้ยกำเป็นคนย่างนะคะ
เออ
เม่นบอกยาย
แมน
ยายสิว่าว่านี้นะ
เมากับเจ้า
สวัสดีเอ้ยกำนะค
เออ
มอมเบาเอือกันเนาะ
ะโอ้ย วันนี้ก็เอิ้นเพิ่นเข้ามากินน้ำ
บ่บ่เอื้อแล้วบ่กิน
มอมเบาเอือ
นะคะเพิ่นตัด
บ่เอื้อแล้วบ่กินเบียร์
ฟืนลงเต่าอยู่
เราเรามอมแล้วเรากลับบ้านมาลากเขาโลด
ก็เลยวันนี้ก็เลยชวนนางเข้ามากินด้วยนะคะปีนี้ได้ข่าวหลายบ่เอื้อย
นี่มาเป็นคนดีนะ
โอ้
ในร้อยปลาย
ป้าดบ่ได้หอกบ่ได้ไก่ตั้งแต่เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
เบียร์แล้วบ่กินเบียร์ดอก
โอ้ยไปกันยางเนาะเกี่ยวข่าวนะ
เซอร์อะไรเป็นนัวดิ
ป่าในนงในน้องกุ้งซิวมีอยู่บ่
โอ้ยมีปลาซิวน้ำลายไหล
ปลาซิวน่ะได้ลาอย่าลงเอานั่นเลย
เอาอ่อนรัก
เอาเอาล่ามไปลัดเอาล่ามไปกลางแล้วก็ไล่ใส่
มันหนาว อื
เออ
มจักมือจักมือเราออกไปปิกนิกอยู่หน้าเจกรรม
เนาะ อันนี้คืออะไร
อันนี้สิเด็ดๆก่อน
ผงชูรสนางอีใส่ละบัดนี้
หนาว
ชู
น้ำได้
รสชูรส
พี่จ้า
พูดอยู่ในถุงนะ
พูนยังอยู่พี่
เอา
ยังอยู่ถุงพี่
จนว่า
มีกุ้งมีหมึกนะคะ ย่างจิ้มน้ำจิ้มซีปูด
สั่งอะไรย่างอย่างนั้นเลย
ไม่ใช่ซีฟู้ดนะซีฟูด
จ่องห้องเขามีอันเดียวบ่
จองหอง
เอ๊ะแล้วเป็น
ที่เนี่ย
มาตั้งกล่องไว้แล้วเนาะ
เฮ็ดหยังมาซะ
เฮ็ดหยังนางค่ะบักนาวจั่วๆ
เขาตั้งกล้องแล้วก็ออกนะแม่เจ้าน่ะน่ะไปเข้าใกล้เขาเข้าใกล้เข้าบอกให้ออกให้ออกไปให้กระยับเข้า
อืมบักนาวลงจั่วๆกัน
โอ้
โอ้เอาให้นางอันเด็ดผักเนาะ
นางบริสนว่าอย่างนั้นก็บริสนนางหม่นก็อย่างเดียวเฮ้ยทำหน้าทำตาสั่งได้ไหม
อืมมันลมแท้ลมว่าแท้
เนาะพวกโลกโอ้ย
ฮะ
สุดห้าคุณนุ่งไปตาบ้านอะไรว่าอยู่หนาบังบอก
เออ
สุดตัวคุณเลยนั่น
เออ
เจ้าคือบุถือมาเนประกัน
ว่ากะชี้ว่าสุดเฮกระดาษเฮ็ดหรือเปล่า
เอาบอกอยู่กันหนากูอีก
อันนั้นแหล้วเมาน่ะ
มันไม่ได้มา
พากันเต้นย่างๆอยู่ตั้งแต่พู้นน่ะก็สิเข้าไปเบิ่งอยู่เด้ออื้อฮือ
จะเบิ่งอยู่บ่
เบิ่งหั้นแหละเนาะ
จะเห็นอยู่พอข่อยอันผ่อนผ่อนสะเพกอันอันเราเพลงเราขาวนะ
เห็นเดียว เห็นอยู่หยังวะ
อันนี้ก็สิเราค้าแล้ววงแตกเห็นน้องไม้
อื้อฮือพอเบิดแล้วนะมะนาวนี่จักลูกหน่อยนี่อืม น้องไม้ปาดมึงหน้านะได้เดี๋ยวนี้
แล้วแต่อารมณ์
โอ้ได้ใช่อัน
ปาดบุเป็นก็ว่าแน่
เอาไปปัดให้แล้วไปยังไปปัดพาเครื่องหน่อยอยู่
หมูป่านนั่นนึงตัวป่านนั่นนึงจะพ่อจะบ่ได้ปัวน้ำข้าว
มึงได้โห
โอ้ยคุยเฮ็ดไปตามอารมณ์คอย
โด เออ
ก็ไม่ได้เฮ็ดตามอารมณ์จุเจ้า
อืมนางบ่มีอะ น่ะนางบ่มีอารมณ์นางบ่ได้เฮ็ดให้เด้อ้
โอ ยป่านนั่นนี่แหละเฉพาะจะบ่ได้ผัวดอก
เราคือเพิ่นได้เนอะ
โอ้ยคอยโอ้ยคอยจะสวยอันบ่เอาไผ
อืมแน่ช่วยบ่อภัย
ว้าคนเอาบ่ สวยเอาบ่เอาผู้ได้
โสดไม่เอาใครเจ้า เจ้าค่ะ คนอื่นน่ะโสดไม่มีใครเอา แต่ฉันน่ะไม่เอาใคร
นี่
ฉันอยู่เป็นโสด
ฟังเอาเด้อค่ะ ฟังเอาเด้อค่ะ
ว่ายังไงหญิง
เอามีอัน
คนอื่นน่ะ อะไรนะ
โสดไม่มีใครเอา
น้ำอุ่นอยู่
โสดไม่มีใครเอาฉันน่ะโสดไม่เอาใคร
เอาน้ำนั่นบ่
อันนี้มีแต่ปลาหมึก
ได้อยู่บ่ บ่ให้ได้น้ำอุ่น
ที่ไหน
น้ำอุ่นบ่
อืม
โสดไม่เอาใครเลยที่ไหนคนที่จะมาเอาเธอน่ะ
ถ้าเอาน้ำเปล่าน่ะมันสิเจ็บท้องเอาเลยนะเอาน้ำอุ่น
หญิง โสดไม่เอาใครเลยมีไหมคนมาถามมาอยากได้
เอาเอาน้ำนั่นแหละเอา
เธอน่ะ มีเมื่อนั้นมีคนมาถามหานางอยู่นี่
น้ำปลาหมึกนี่ไปบ่
น้ำปลาหมึกเลย
แหละที่ไหน เอามาเมิร์ดคอยสิชาติเด้
นี่ได้สเนาะมันบ่มีน้ำอุ่น
ใครจะมาถามว่าจะได้นะ
บ่ธรรมดานะคะ
เอา แค่เขามาไกลเขาก็ยังรู้แล้ว
เห็นว่าน้องไม้น้องไม้ก็เด้ อแบบนี้
เข้ากันบ่อาดน้ำจิ้มดอกมื้อนี้คือแบบ
อืมได้
โอ้
อะ
สาย
ไม่อยากลอยแต่
สายมันมีคือว่าประหยัดเลยว้า
นะ
จะอันนี้เจ้า
ไม่ตายนี่
ถูกต้อง
อืม
เอาว่าอีหลี
อ้ามีนางกระคมคักเลย
นับเด้อ
ว้ายอืม
ปิ่นหยังเจซี่
ฮ่า
ค่ะ
อาจะกินอยู่
โอ้ดีเด้อ
ลิ้นเรื่องลมพัดปุ๊บปุ๊บ
เขาชอบไปกินอยู่ในกรงปะ
มันสิบ่ฮุบโยะฮุบโยะบ่
เข้าไปในกรงรถมันจังไม่น่า
เอากินอยู่กงเอื้อกินอยู่กงเฮิน
อื้อเดี๋ยวคุณเพิ่นพู
อีทุกตีนนี่แหละไม่ได้จะได้ไปแก้อ้อ
อืม
ดำเลย
อืม
อยู่เสือสีขาวอ่ะ
อืมตัวสีขาวกระดาษมันกันเนาะ
ดับปื้อๆแล้วชอบคราวเดียว
หืม
ส่งไปคราวเดียวดับปื้อๆเลยนี่
แม่นบ่
อืมเนี่ยเนี่ยนี่
ชิมด้วยกำน้ำจิ้มฮะนี่
ไอ อืม
ซิมซิม
อะไรกิน
หาอะไรชิม
สิบสิบสิบ
เอาคงกัน
ซิมโลดเอาแซ่บหรือบ่
อาดชิมน้ำจิ้ม
ไปตัดไว้
ไม่เอากระมังที่ตักอันนี้ออกแล้วที่
น้ำลายแตก
อื้อหือ
หั่น
แซ่บยัง
กะละมังอยู่นอกเจ้าค่ะ
แซ่บยัง
จักหน่อยบ่ไหว
เจ๊ลีขี
ใส่น้ำตาลอยู่
แห้ง
จ้าอ๋อเจ๊เอากัสกะละมังมาให้หน่อยเจ๊
กระมังที่ไหน
นั่นเด้ดาวกบอยู่นะ
มันบ่สมปานใดเนาะนั่นล่ะบักนาวเบิดแล้วน้องไหม
ต้ม
ดีเด้นี่
เอามา
ป้าเสือสีมาอย่างมีส้มอยู่
บ่
โอ้จ้ะ
แต่เดี๋ยวว่าซีฟู้ดบ่เนาะ
อืม
เปรี้ยวๆนะ
อืมเปรี้ยวๆหวานๆ เนี่ยมึงเด้อปาดบางนาวนั่น
เบิ่งแน่เขาปาดมึงน้าน่ะเบิ่งแน่นั่น
นี่ปาดอันนี้
เอาไปแล้วยังไปพาของเครื่องของเฮาอยู่
นี่ใจมันเขาออกนี่เวลาบีบมันสิได้จุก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 นะเห็นบ่
เบิ่งแน่ผู้บ่าวบอกน่ะอืมอุ้ย
อืมโอ้ปาดปาดเอาหอนทองวุ่นๆเลยอะ
โอ้ยสดปกติแล้วพอแล้วเหรอ
เอาละ
อืม
น้ำจิ้มน้ำน้อยผมไปแล้ว
เอามาเออจะจะ
เออ
อยากเนาะเนาะเนาะ
อืม เดี๋ยวกำชิมน้ำพาแม่
อืมบ้าน
จาง
จาง
น่ะ
อันนั้นปลาใส่ข้าวจาง
เขาอยากใส่เกลือ
ก็จะใส่เกลือ ใส่น้ำปลา
ใช้เกลือบ่ได้บ่
บ่
มาล้างตั้งให้น้ำปลา
เป็นนัวบ่เพิ่มบ่
เออนั่นเป็นว่า
ใช้ซีมแน่
อือซิมเบิ่ง
คือน้ำหน่อยเนาะ
ขาดน้ำไง
บ่น้ำหน่อย มันบ่มีน้ำมัน
อืมขาดน้ำ
อืมมันบ่มีน้ำ
เอาอีกบ่
น้ำมันน้อยสั่งว่าเอื้อเอาน้ำใส่ละลายแน่น้องไว้บอกที่แหละ
มาซะ
โอ
เพิ่มน้ำ
้ยเห็ด
ไป
เอาน้ำปูนเหรอวะไปเอาน้ำ
เอาน้ำมันบ่
เออ
น้ำปลาหมึกเลยนะ
เป็นน้ำปลาหมึกก็สิเป็นหยัง
สิเก็บพอแล้วมันหลายแล้วน้ำน่ะ
มันก็ม่วนแล้วเนาะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็มีคนมา
หาว่าน้ำน้อย
ถ้าว่าเล่น
นั่งให้กำลังใจ โอ้ยเขินเขิน
โอ้โอ้ตายตายตาย
เขินเลยมายิกสัวเข้าเขินเขิน
เบิ่งติ
ยิ้มบ่ฮุบเลยตั้งแต่มานี่
ปกติบ่ได้แต่งหน้าเด้อ
เดี๋ยวคืนให้มันแห้งเลยเด้อหนูหมายเด้อเออ
เอาบ่
หวาน
เอาพ่องามเด้อ
หวานสม
หวาน
เฮ้ย
โห
อืมพอแล้ว
ยังบ่สมบ่
อย่ามาเฮ็ดใส่ค่อยได้
ใส่ ใส่น้ำปลานิดหนึ่งได้บ่
โหค่อยอย่าให้
ฮะ
โหค่อยสิให้
เค็มบ่
เออบ่แม่นผู้หญิงผู้หญิง
บ่เค็ม
โอ
บ่แม่นผู้
้
อืม
ชาย
พอ
กะยาแล้วพอค่อยหึง
พอนะ
ป้าไว้หึง
เจ้ากินเค็มบ่จักบ่ริโอ
บ่
ไอ้ยังนึกว่าหยัง
โอ้ยอย่าไปเชื่อแล้วเด้อเออเอามาได้
เกมได้
เขาไม่ได้มั่นใจ
อาชีพกัน
มันต้องซิมกับปลาหมึกมันถึงจะรู้รส
อืมเดี๋ยวแต่ปลาหมึกเอามาให้ซิมด้วยเอาไม่ใช่ถ้วยตักน้ำจิ้มน่ะ
อืม
โอ้ย โอ้เจ้ากะ
เอามาเบิ่งก่อน
นี่บวงนั่นแหละเอาบวงนั่นแหละ
ตักใส่ให้ข้อยหน่อย
เอามานี่เอามานี่ เอาลงมาเขาชิวดฮะนี่
เออ อืม
อืมเจ้าสิหวดบ่
ยันแต่ประเด็นสิแตกเพราะแต่เราตายเปื่อย
โอ้ยตายแล้ว ปวดโพเนาะเว้า
เอาจิม
ต้องซิมโดย
ให้หมูซื้อน้ำ
อืมแม่น
ตอน อืมแต่ข่อยน่ะเอาท้องแล้วเนี่ย
เอ้ย
ถ้าได้อีกตัวหนึ่งจะสิรู้รสชาติเนาะ
โอเคเลยเนาะเออกำ
หักแล้วจ้ะ
มันเป็นชีพมันน่ากินอันนั้นนะ
กินแล้วไหม
ตักก็ได้
เอานี่เดียว
อืม
เอาเอาจักถ้วยเอาจักถ้วย
อ่า
หืม
สองพอบ่
ไปสุด
ของสวยเพื่อ
อะไร
แล้วกำแล้วย่างกุ้งไปน้ำ
เด็ดแม่น
คันใช่เขาก็ยกเต่าเข้าไปย่างอยู่ในน้ำก็ได้เอ้ย
เออ
เปิ้ล
จ้างเพราะได้จะจัดนะเว้ย
อืม
พี่เลอค่อยเอามาไอ้เปิ้ลได้แล้วนี่ผมค่อยลงโลด
มาสิหัน ไม่สิหันตัวอย่างรถ
สามก็ได้นะเนาะ
น้ำจิ้มกระเด็ด
เพื่อยื้อ
ซอยซอยปลาหมึกนะซอยไว้ซอยไว้เฮ้ยมึงเอาแล้วนะมึงไปเอาเองเด้อ
สามถ้วยยันบ่ถึงกัน
เจ้ากับ เจ้ากับเพิ่นน่ะถ้วยเดียวกัน
โอ้
อืมเอ้ยยิ้มเป้ยเป้ย
โอ้ยเอาฮอนมือได้บัดนี้
น้องไม้เจ้าเขาไปหาจัดสถานที่อยู่ในผู้ไป
โอเค
ปู
จ้าไม่มี
เสร็จแล้วน้ำ
ทรงปูสาด
ปัญหาพี่
จิ้มค่อย
อย่าลืมไปจับค่ะ
เป็นไดพ่อบ้าน
หือ
ซิมน่ะเป็นอะไรยกโป้ให้ว่าซั่นมึงมึงน้ำจิ้มค่อย
ว่าบ่ได้ อ๋อออกมาสะก่อนออกมาสะก่อนมันสิเบิดเที่ยง
ตอบว่าได้
บ่
เจ้าอย่านั่นเลยเด้อ
น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องป้าสมาแดงจึงคืงกัน
ข้อยอยากชิมกุ้งพุ่น
กินก็จังกินก็มันบ่ทันได้แล้ว
เจ เจซีนี่กินบ่ได้ดอก
เออ
เออ
ถ้าไปแล้วก็ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่ง
มันสิแสบอื้อหือน้องไม่อยากเจี๊ยบ
เสียงกัน อืม
ตีคอมือในนะละสาวน่ะก็ได้
เออ
น่ะสาวบ่
ป้า
บอกซ้อนแน่ๆพี่อ้ายก็บ่ได้จักควมหั่น
อืม
ไปซื้อมาติ
โย่
อืม
ของแนวอันพี่อ้ายก็ได้สาวนั่นซ้ำกันได้เนี่ยน่ะ
แต่สาวเขาว่าเฮา
เฮ็ดให้แต่เขาว่า
ออกมา
อิ๊ว
บ้านบ่เคยได้กินไม่จำหัว
เฮ็ดคือหอดคือหิวนี่คือว่าอยู่
บัดละ พะว่าละสาวนั้นเป็นผู้หั่นมาน่ะข้อยว่า
อยู่เฮือนคือว่าบ่ได้ให้หอดให้หิว
แม่นอยู่เพราะว่าละสาวนั้นเป็น
แต่สาวเจ้า
ฉัน
ผู้หั่นให้
ก็ได้
หั่นไว้กิน
มาอย่าดื้อมาอยู่พี่ มันจะกินแล้วอย่าดื้อหลายกินห้ำได้อย่าดื้อ
แซ่บอีหลีว่ะ
เอ้ อ
อย่าดื้อหลายบอก
โหเขาเจ้าสิกินอืม
แซ่บไปจะกินพ่อหมูโอ้ย
ถ้ากินข้าวหมู
แนวแนวหมอยกินให้อยากกินดีเลยแท้
เนี่ย
แนวลูกดกได้นี่แนวลูกดกได้นี่แนวสุเพิ่นนี่แนวลูกดกได้นี่
แม่สาวยุ่นมาแน่
โลกกับบ่โด
อืม
จะพูดจะพูดอะไรเดียวว่า
ฝากไข่
ฟักไข่บ่อ้าวเอาซะ
แสดงก็สิขึ้นนะ
โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราคอยติดตามคลิปกินกันอยู่ที่ช่อง เจสี่ใช่ไหม
จ้า
จ้า แต่ว่าทำน้ำจิ้ม
จังได้กะขอบคุณพี่เพิ่นอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณพี่
วรกรนะ
พี่
ครับ
คะ วันนี้เลี้ยงทีมนะคะ
วรกรขอบคุณครับที่เลี้ยงทีมนะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ตุ้ยๆไปเอาน้ำรองคอ
เหรอ
จ้าให้นางอาบน้ำกัน
โอเคนะพี่น้องทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วแล้วค่อยติดตามที่ช่องเจสีละกันบสุขุสุคนเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี
จ้า
ไปแล้วเจ๊เจี๊ยบโอ้ยบ๊ายบาย
ค่ะ
เอ้ยเจ๊กำด้วย แล้วก็เจ๊สีบาวลีโอบาวเอื้อน้องไม้ตุ้ยตุยนะพี่น้องเนาะ
โอ้ย